ไปกันเลย แล้วก็ตายนะแป๊บหนึ่ง ก่อนแรกเราสงสัยทำไมไอ้นี่มันเอาไม่ได้อะ ถามจริง ถามจริงนะมันเอาไม่ได้ นั่นไง เห็นหรือยัง เออช่างมันเถอะไปเล่นกันเลย อีกละ มันค้าง บางทีก็ตก เพราะว่าหนูไม่ค่อยถนัด โอเค อันต่อไป สอง สาม สี่ ยิงตกเข้าไปอีก <laughs> ยังไม่จบนะคะ หาแมปเล่นแบบง่ายๆ โอ้ย รอแป๊บนะ ก็ก่อนจะไปชมต่อไปนั่นก็คือ ฝากให้กดติดตามด้วยนะ ถ้าใครกดติดตามเรา เดี๋ยวเรากดติดตามกลับนะ ฮ่าฮ่าฮ่าพูดจริงนะ ไม่ได้พูดเล่น โอเค มาเล่นแบบอะไรไม่รู้อ่านใช่ปะใช่แบบโอเค เอาแบบเจ้าเป็ดตัวยากๆ เหมือนมันกระโดดได้ยาวอ่ะ แต่ก็ตกเหมือนเดิม เราไม่ถนัดกับการเล่นหอคอยนะคะ ถ้าอยากให้เราเล่นหอคอยไหนก็คอมเมนต์มาเลย บางทีเราอาจไม่รู้นะว่ามันชื่อหอคอยอะไร ทุกคนต้องบอกมานะ ไม่อยากโดนเลเซอร์อะ หนูเกลียดแมปเชี่ย หนูเกลียดกับการเล่นหอคอย หนูเกลียด เกลียดที่สุดในโลก เดี๋ยวแคปก่อน แคป ตอนแรก ไปเลย ยูฮู ฮึบ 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 ไป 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 จ้า โอ้โห ฮึบ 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 เจ้าเป็ดนี่น่าจะช่วยได้นะ ไม่ถนัด ไม่ถนัดเลย ไม่ถนัดกับการเล่น ไปแล้ว ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว ไม่สน ไม่สนนะ มันเล่นยากเกินไป ฮุบ อันนี้ไปง่ายจังเลย ฮึบ ฮึบ ตอนนี้เราก็ฝึกเล่น Roblox นะคะ อึ๊บ ฝึกเล่นหอคอยนะ Roblox นี่ก็ ตอนนั้นก็ยังเก่งกับการเล่นหอคอยนะคะ แต่ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานเลย ไม่ถนัด อันนี้ไปยังไงอะ โอเค ส่วนหอคอยนี้ก็ง่ายนิดหน่อย อะไรอะ แต่ก็ตกเหมือนเดิม ใจเย็น ใจเย็นเข้าไว้ ตกอีกแล้วอ่ะ หาแมปเล่นใหม่ไหม ไม่เข้าท่าเลยเนาะ เราเลือกไปแล้วนะเจ้าแมปนี้ ไม่ใช่แมปนะ เป็นหอคอยฮ่า ยังไงก็ยากทุกด่าน ทุกหอคอย <laughs> หนูเริ่มไม่เล่นเก่ง เอาละ แค่นี้ไปก่อนนะ ขอโทษด้วยนะ ไม่ผ่านสักที พอดีมันเล่นยากมาก